สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่านพบกับ Kangpikbin ช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ดีต่อใจอ่านแล้วรู้สึกดีทางออลแม็กกาซีนมีโพสต์ความภาคภูมิใจที่ได้นำเสนอเรื่องราวของลูกทุ่ง Forever ลีโออธิปมีข้อความว่าออลแม็กกาซีนภาคภูมิใจทุกครั้งที่ได้นำเสนอเรื่องราวของคนรุ่นใหม่สืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยครั้งนี้เราได้สนทนากับลีโออธิปโสดาหรือลีโอไมค์หมดหนี้ลูกทุ่งรุ่นใหม่มากความสามารถผู้คว้าแชมป์รายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคต่อเนื่องนานถึง200สมัยได้เป็นคนที่2ตามรอยรุ่นพี่แชมป์เก่าอย่างไรอันกาดบัณฑิตลูกเอื้อนลูกคอของเขาเก่งกาจเกินอายุบวกกับความกตัญญูความใฝ่รู้ใฝ่เรียนและพลังบวกที่มีไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแม่แม่แฟนคลับของเขาถึงรักและเอ็นดูกันมากขนาดนี้ลีโอไมค์หมดหนี้ลูกทุ่ง forever #AllMagazine ลีโอไมค์หมดหนี้ลีโออธิปส่วนน้องลีโอก็มีการโพสต์ขอบคุณด้วยเช่นกันนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ทางออลแม็กกาซีนได้โพสต์ไว้เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมานะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนออลแม็กกาซีนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ Kangpikbin ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ